สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้เป็นทักษะภาษาเล่มที่สอง หน้าที่ห้านะคะ มาดูกันว่าเขาให้ทำอะไรนะคะ มาดูกันว่าเขาให้ทำอะไร ในข้อที่หก อ่า ในข้อที่หก หัวข้อใหญ่ของเราเขาบอกว่า เขียนคำใต้ภาพ เขียนคำใต้ภาพ ให้ดูภาพแล้วก็เขียนคำใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆคิดว่าในภาพแรก ในภาพแรกภาพที่หนึ่ง จะเขียนคำใต้ภาพว่าอย่างไร อ่า เด็กๆอ่านผ่านมาแล้ว ภูผาใช่ไหมคะ ภูผากำลังทำอะไรคะ ถูตัวให้ใบโบกใช่ไหมคะ หรือจะเอาคำสั้นๆก็ได้ อ่ะ ถูตัว ถอถุง สระอู ทออูถู ตอเต่า ไม้หันอากาศ วอแหวน ถูตัวนะคะ ถูตัว เติมลงไปได้เลยนะคะ เติมลงไปได้เลย เขียนเสร็จหรือยังเอ่ย เด็กๆสามารถกดหยุดไว้ก่อน แล้วก็เขียนให้เรียบร้อย แล้วก็กดเล่นได้ใหม่นะคะ อ่า ในภาพที่สองของเราภาพถัดมาภาพที่สอง เห็นอะไรคะ วิ่งแข่งกันใช่หรือเปล่า ใบโบกใบบัวกำลังวิ่งแข่งกัน เอาวิ่งแข่ง วออีงอวิงไม่เอกวิ่ง อ่า วิ่งแข่ง ขออภัยสำหรับลายมือนะคะ สระแอ ขอไข่ ไม่เอก งองู วิ่งแข่ง อ่า กำลังวิ่งแข่งกันนั่นเอง เขียนได้เลยนะคะ ในภาพที่สาม ในภาพที่สาม กำลังทำอะไรคะ ใบ ใบโบกกำลังทำอะไร อาบน้ำใช่หรือไม่ หรือพ่นน้ำ อ่า พ่นน้ำก็ได้ อาบน้ำก็ได้นะคะ พ่น หัวพ่น พอโอนอพล ไม่เอก พ่น พ่นนออำนำไม่โทน้ำนะคะ น้ำ พ่นน้ำ ทันไหมคะ เขียนลงไปได้เลยนะคะ เขียนลงไปในหนังสือตัวเองได้เลย ในภาพที่สี่ ภาพถัดมาข้างล่าง ในภาพที่สี่ ภูผาทำอะไรนี่ หัวเราะหรือเปล่า ใช่ไหมคะ หัวเราะ หอหีบ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ นะคะ หัวเราะ รอเรือ กระดกลิ้นด้วยนะคะ หัวเราะ อ่า ภาพสุดท้าย ภาพที่ห้า ภูผากำลังทำอะไรเอ่ย อาบน้ำใช่ไหมคะ อาบน้ำ ออาบออาบ นออำนำ ไม่โทน้ำ อาบน้ำนะคะ อาบน้ำ ทันไหมคะ สามารถกดหยุดไว้ก่อนแล้วเขียนตามคุณครู เสร็จแล้วกดเล่น อ่า เสร็จแล้วก็กดเล่นได้ใหม่นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดใหญ่ ข้อเจ็ดใหญ่ของเราตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง ตอนนี้ประโยคสลับไปสลับมา เดี๋ยวเรามาเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ไป ไปป่าพ่อ ไปป่าพ่อจะเรียงเป็นประโยคใหม่ได้อย่างไร ติ๊กตอก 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 ได้ว่าอย่างไงคะ พ่อไปป่า ใช่ไหมคะ พ่อ อ่า พ่อ ปอไอไป ปออาปา ไม่เอกป่า พ่อไปป่า เป็นประโยคที่สวยงามแล้วใช่ไหมคะ เขียนลงไปได้เลยค่ะ พ่อไปป่า เด็กๆสามารถกดหยุดแล้วเขียนไปพร้อมคุณครูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกดเล่นใหม่นะคะ ข้อที่สอง เขาให้มาคือพี่เสื้อผ้าแล้วก็มี พี่เสื้อผ้าแล้วก็มี พี่เสื้อผ้ามี จะเขียนเรียงประโยคใหม่ได้ว่าอย่างไรคะ พี่อะไรเอ่ย พี่ พอ อี พี ไม่อีก พี่มี ใช่ไหมคะ พี่มีเสื้อ สอเอือเสือ ไม่โทเสื้อ ผอพึ่งผออาผาไม่โทผ้า พี่มีเสื้อผ้า อ่า เขียนลงไปได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ต่อไปข้อสาม มีคำว่าโถยา ถือ แม่ โถยา ถือ แม่ โถยาถือแม่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ ต้องเป็นอะไรคะ แม่ถือโถยา ใช่ไหมคะ อ่ะ เขียนลงไป มอแอแม่ แม่เอก แม่ ถอ อือ ถือ ถอ อือ ถือ ถอ โอ โถ ยอ อายา แม่ถือโถยา นะคะ อันนี้คือข้อสาม เขียนลงไปได้เลยค่ะเด็กๆกดหยุดแล้วเขียนตามคุณครูก่อนได้เลยนะคะ แล้วค่อยกดเล่นใหม่ เขียนเสร็จแล้วค่อยกดเล่นใหม่ก็ได้ค่ะอ่ะ ข้อสี่ ข้อสี่มีคำว่า มา หา ใบโบก ภูผา มาหา ใบโบก ภูผา เด็กๆจะเรียงว่าใบโบก มหาภูผา ก็ได้ หรือภูผามหาใบโบกก็ได้นะคะ คุณครูเอาเป็นภูผา พอสำเภาพอ อูภู ผอพึ่ง ผออาผา ภูผา มออามา มา หออาหา หา บอไอ ใบ บอโอกอโบก ภูผามาหาใบโบกนะคะ ภูผามาหาใบโบก อ่า ประโยคยาวหน่อยนะคะ ภูผามาหาใบโบก เขียนตามได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้า เป็น ช้าง ใบบัว ตัวเมีย เป็น ช้าง ใบบัว ตัวเมีย อ่า เรียงเป็นประโยคใหม่ได้ยังไงเอ่ย ใบบัว เป็น ช้าง ตัวเมีย อ่า ใช่ไหมคะ อ่า ใบ บอ ไอ ใบ บอ ใบไม้ บอ อัว บัว ครูขออนุญาตเขียนใหม่นะคะ ขอโทษค่ะ ใบ บัว เป็น ช้าง ตัว เมีย ตัวเมียก็คือเพศหญิงนั่นเองนะคะ ใบบัวเป็นเพศหญิง ใบโบกเป็นเพศชายนะคะ หรือตัวผู้นั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เป็นข้อห้านะคะ เป็นข้อห้า เด็กๆสามารถกดหยุด แล้วก็เขียนตามคุณครูก่อนนะคะ แล้วค่อยกดเล่นใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ติ๊กตอก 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 เขียนได้หรือยังคะ อ่า ต่อไปหน้าที่หกนะคะ ต่อไปหน้าที่หก ต่อไปหน้าที่หกของเราเขาให้ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้นะคะ แต่งประโยค อ่ะ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ มีกี่ข้อเอ่ย อันนี้ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า มีห้าข้อนะคะ มีห้าข้อ มาดูข้อหนึ่ง วิ่งแข่ง จะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไร วิ่งแข่ง อ่า คุณครูเอาเป็น ใบ โบก วิ่ง แข่ง คุณครูเขียนไม่พอขอต่อข้างล่างนะคะ ใบโบกวิ่งแข่งกับ ภูผา ภูผา อ่า เด็กๆสามารถเขียนเหมือนครูได้เลยนะคะ หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ อยากแต่งแต่งได้เลย อย่างเช่น ภูผาวิ่งแข่งกับใบบัว หรือใบโบกวิ่งแข่งกับใบบัว หรือใบบัววิ่งแข่งใบโบก อ่า ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย เด็กๆ อ่า ไม่จำเป็นต้องเอาตามคุณครูก็ได้นะคะ ข้อสอง สะอาด สะอาดจะแต่งประโยคจากคำว่าสะอาดได้อย่างไร เด็กๆไม่จำเป็นต้องเอา เอ่อ ตามเนื้อเรื่องของภูผาไปโบกใบบัวก็ได้นะคะ เอาตาม เอ่อ ความคิดของตัวเองก็ได้ สะอาด อย่างเช่น ฉันรักความสะอาด อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ฉัน ขอโทษนะคะ เอาใหม่ เอาสีใหม่ดีกว่า อ่ะ ฉัน โอ้ย ลายมือคุณครูนะคะ ขอโทษค่ะ <laughs> ชอชิง ฉัน รักรอ อะกอรัก ความ คอวอ อามอความ สะอาด อ่า ฉันรักความสะอาดก็ได้นะคะ หรือจะเอา ใบโบก อาบน้ำเพื่อความสะอาดก็ได้ แต่อาจจะยาวไป เขียนสั้นๆก็ได้ค่ะ ในข้อสามเสียงดัง อ่า เสียงดังคุณครูจะเป็นเด็กหัวเราะเสียงดัง เด็กดอเอกอเด็ก หัวเราะ หออัวหัวรออเราะ เด็กหัวเราะ เสียง ดัง อ่า เด็กหัวเราะเสียงดังนะคะ ทันไหมเอ่ย โอ้ ขอโทษค่ะ ครูจะเปลี่ยน <laughs> สีปากกา อ่า ต่อไปข้อสี่ สนุกสนาน สนุกสนานนะคะ สนุกสนาน เอาอะไรดีเอ่ย ช้างและเด็กเล่นกันสนุกสนานได้นะคะ ช้าง ชออางอช้างไม่โทช้าง อันนี้ไม่โทนะคะ ช้างและเด็ก รอแอและดอเอกอเด็ก เล่น รอเอนอเลน ไม่เอกเล่น เล่นกออะ กออะนอกัน สนุก สนุก สนาน อ่า ช้างและเด็กเล่นกันสนุกสนานนะคะ ได้เลย ได้หรือยังเอ่ย หรือเด็กๆจะแต่งใหม่ก็ได้เป็นฉันเล่นกับเพื่อนสนุกสนาน อ่า ฉันเล่นน้ำสนุกสนานก็ได้นะคะ อ่า ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าความสุข แต่งว่าอะไรดี ฉันมีความสุขก็ได้ค่ะ ฉัน ชอชิงพนากาศนอหนู ฉัน มี ความ สุข หรือ หรือนะคะ อันนี้หรือ ภูผา มี ความ สุข อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เลือกเติมได้เลยค่ะ อ่า อันนี้ในหน้าที่หกนะคะ อันนี้ในหน้าที่หก ทันไหมเอ่ย ถ้าใครเขียนไม่ทันนะคะ ให้กดหยุดไว้ก่อน แล้วก็เขียนตามคุณครูให้เสร็จก่อน แล้วค่อยๆกดเล่นใหม่ก็ได้นะคะ อ่า เสร็จหรือยังเอ่ย วันนี้เราได้สองหน้านะคะ วันนี้เราได้สองหน้า ได้หน้าที่ห้า และหน้าที่หกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยจะมาขึ้นหน้าที่เจ็ดกัน วันนี้เอาสองหน้าไปก่อน ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ